ว่าไงลูกทำไม
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอน สอน เปลี่ยนชื่อ channel และ เราคือสร้างเคเบิลเอาช่องไปดูอย่างแรก เราให้มาที่ช่องของคุณ แล้วกดไปที่ ไม่ใช่ พิมพ์ชื่อช่องคุณ ใช่ พิมพ์เสร็จ แล้วก็รอ นี่ อย่าสับสน ดูเร็วๆสิ รีบดู พอมาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นอย่างนี้ถ้าเป็นช่องของคุณนี่แล้วก็ กดไปที่ประเจ การตั้งช่อง ประเจ แล้วมันก็จะมี อยากเห็นที่ช่องสองชื่อช่องของคุณ แต่ก็พิมพ์อะไรก็พิมพ์เลย ผมก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ แบบ ไม่น่ากดเลย H I R O O K เรื่องผมเปลี่ยนนะ กล้อง ตรงปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยสองคุง ถ้าคุงเยอะไปไหน ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วเออใช่ไหมครับ แล้วก็มีคำอธิบายใช่ไหมวันนี้ทำเกี่ยวกับไม้กับเกมส่วนใหญ่เป็นไมค์ครับอันนั้น ครับแล้วก็เปลี่ยนรูปตรงนี้ครับ มันจะมีรูปกล้อง กล้องครับแล้วมันก็ แล้วก็พิมพ์แกลเลอรี่เดียว เดี๋ยวมันก็รูปภาพก็ได้เดี๋ยวผมจะเอาแกลเลอรี่ครับ แล้วก็กด เออหารูปที่ตรงคุณต้อง รูปรูป รูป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 แมวอะไรดีวะ ผมจะ เอารูป เดี๋ยวกดไป ก็ เล็ง เล็งจุดที่คุณต้องการ แล้วก็กด save เนี่ย S A V E เนี่ย ตรงขวาหน้าจอกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วนี้มันก็โหลดโหลดโหลด มันก็ จะ มันก็จะโหลดแล้วมันก็จะโหลดโหลด โหลดเลย โหลดดิโหลดเลย ผมขอตัดคลิปไปตอนที่โหลดเสร็จ ก็ออกมาจะเป็นเป็นไป ตามเลย